ทักทายสบายดี เอฟ ซี แฟนคลับค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่เคารพรักสู้ขู่สุคน บอสบิ๊กโพสต์เดือดกลางดึก บอกว่า คอวย ปากลูกกูสาดนะคะพี่น้องเกิดหยังขึ้น กับบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ถึงกับโพสต์แบบนี้ค่ะพี่น้อง เมื่อกลางวันนะคะพี่น้องเนาะเห็นโพสต์ของทั้งพระเอกสั้นกับนางเอกสาวหมอลำแพรวพราวแสงทองนะพี่น้อง ช่วงเดินมาทักทายแขกนะควงแขนกับพระเอกสันมื้อนี้เพิ่นแต่งงานกันนะคะพี่น้อง มีภาพภาพหนึ่งนะคะที่ลงในสื่อโซเชียล แม่ก็ไปกอดเอาลูกมาหอมแก้ม น้องนาริตะก็หอมแก้มคุณแม่ ทันใดนั้นคุณแม่แพรวก็ไปดึงแขนพระเอกสันแล้วมาจุ๊บปากกับน้องนาริตะ บอสบิ๊กเล่าเห็นแล้วก็โพสต์ทันทีค่ะพี่น้อง ควยปากลูกกูสัตว์ แล้วก็อีกเพจหนึ่งนะคะที่โพสต์หนึ่งเรื่องนี้ก็คือเพจสบายดีแซบขอบคุณสบายดีแซบ หนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาโพสต์เดือดขึ้นแคปชั่นบอกว่าดราม่าลุกลามพ่อแท้ๆโพสต์แบบนี้ค่ะพี่น้อง อีอันนี้บ่ผ่านอีหลีแม่จุ๊บลูกกูไม่ติดใจ แต่ดึงให้พ่อไปจุ๊บปากลูกด้วยนี้กูงึดนะคะพี่น้องแล้วก็แขวน หรือว่าห้อย แคปชั่นของทิติวุฒิวารุณ ที่โพสต์สี่สิบนาทีที่ผ่านมาไปเบิ้งขอคอมเมนต์ของบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หลังจากที่โพสต์แล้วคนเข้ามาคอมเมนต์ว่าอย่างไรบ้างโอ้โห สามพัน เค ค่ะพี่น้องค่ะ สามพัน ความคิดเห็นนะคะพี่น้องตกใจแทนเลยอะแบบนี้ไม่ควรจริงๆเรื่องนี้มันละเอียดอ่อนมากและน้องเป็นผู้หญิงด้วยควรคิดสักนิดพ่อแท้ๆก็ไม่ใช่เป็นใครก็ไม่รู้ แม่ก็ช่างเหลือเกินนะปากไปจุ๊บใครมาบ้างก็ไม่รู้บอสข่อยรับบ่ได้อีหลีโอ้ยพอไกลเอ้ยโพดโพคักนั่งอันนี้นะคะพี่น้องเวรกรรมจริงๆเวชกรศรีหาบุญทองบอกว่าตกใจอยู่เลยเนี่ยเพื่อนของบอสบิ๊กยังบอกว่าตกใจอยู่เลยด้อมคนรักผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บอกว่ากำลังใจนะบอสสู้ๆแม่หน่องร่ายยาวเลยค่ะพี่น้อง แม่เห็นแล้วไม่สมควรเลยบิ๊กต้องจัดการเรื่องนี้เด้อลูก แม่ก็เมิดคำสีเว้าเลยโอ้ยเว้าแล้วขนคิงแอดกับลูกคือกันค่ะพี่น้อง ทำไมถึงทำแบบนี้ไม่เหมาะสมอย่างยิ่งเลยนาริตะเป็นลูกผู้หญิงด้วยเห็นแล้วแม่รับไม่ได้จริงๆบอกเลยต้องจัดการเลยคนเป็นแม่ต้องดูแลลูกให้เว้นระยะห่างจากพ่อเลี้ยงสิให้มากกว่านี้มันไม่ใช่แล้วปล่อยปละละเลยแบบนี้ต้องปกป้องลูกตัวเองให้มากกว่านี้นะลูกปกติแม่จะไม่ออกความคิดเห็นอะไรยืดยาวขนาดนี้แต่เรื่องนี้ปล่อยไม่ได้จริงๆเลยบอกเลยไม่ไหวขอออกความคิดเห็นหน่อยนะคะลูกชายแม่เป็นห่วงนาริตะค่ะ รักและเป็นห่วงหลานและที่สำคัญคนเป็นพ่ออย่างบิ๊กก็ย่อมเป็นห่วงลูกมากกว่าใครอื่นเพราะนั่นคือแก้วตาดวงใจ แม่ขอเป็นหนึ่งกำลังใจให้ลูกชายหล่า ขอตำหนิคนเป็นแม่ที่ปล่อยให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมา ขออนุญาตนะคะนะหากแม่พูดอะไรผิดไปด้วย ด้วยความหวังดี รักนาริตะ รักโตเกียวพี่น้อง บ่ว่าแต่แม่น้องแอดเห็นแอดกะซันเพราะว่าเฮาฮักบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ เพจดังหลายเพจออกมาประณามค่ะพี่น้องบักเปียกว่าสงสารลูกทำไมไม่รู้จักสงสารลูก อีแม่จุ๊บลูกแล้วน่าจะพอดูนะ น่ารักดี แต่ทำไมต้องไปคว้าผัวดึงผัวมาให้จุ๊บปากลูกอีก เอฟ ซี บางท่านถึงกับบอกว่าช่วยแชร์ให้ผู้ใหญ่บ้านเก็บภาพนี้ไว้ เตรียมฟ้องเอาลูกมาเลี้ยงเอง โดยให้จิตแพทย์แสดงความคิดเห็น ในพฤติกรรมเสี่ยงจากการที่ลูกถูกกระทำแบบนี้ แม่ไม่ปกป้องไม่เห็นว่าเป็นปัญหาอันตรายมากๆ อ่อนด้อยในเรื่องความคิดมากนะคะพี่น้องสายใยแห่งรักก็บอกว่า ขนาดเราเป็นคนอื่นเนาะยังโมโหแทน นี่เข้าใจหัวอกพ่อไก่เลย ต้องห่วงห่วงลูกแค่ไหนนะคะพี่น้อง เก็บหลักฐานไว้นะคะ จงใจอนาจารและละเมิดลูกตัวเองออกสื่อ สงสารอีหล่าแท้น้อหล่าเอ้ยแม่เมิดความสิเว้า นิกกี้ขยี้ข่าวบอกว่ามันไม่เหมาะสมจริงๆ ตกใจอยู่นะ คนเป็นแม่ดึงพ่อเลี้ยงให้จุ๊บปากลูกทำลงไปได้อย่างไร เลดี้พรทิพย์ณสวีเดนแฟนเพจบอกว่าเกินไปอ่ะนะคะพี่น้อง เกินไปจริงๆ เกินไปมากๆเลย โอ้ยพี่น้อง ไม่เหมาะสมจริงๆค่ะ เกินไป คนเป็นแม่ยุให้ลูกจุ๊บผัว สิ้นคิดจริงๆ โอ้ยค่ะพี่น้อง จากภาพว่ามันยุได้ค่ะพี่น้อง ดึงหรือว่าคว้าพระเอกซันมา แล้วก็ให้หอมกันเลย พระเอกซันก็ยื่นปากไปจุ๊บน้องทันที ทุกคนเห็นกะคงจะรับบ่ได้ แล้วโดยเฉพาะบอสบิ๊กนี่คือพ่อบังเกิดเกล้า แล้วรักน้องลลิตามาก น้องลลิตาน้องโตเกียวดั่งแก้วตาดวงใจค่ะพี่น้อง เอาใจเขาใจเราถ้ามีคนมาปฏิบัติแบบนี้กับลูกของเราท่านจะคิดว่ายังไง บอสบิ๊กก็เลยเดือดโพสต์กลางดึกเลยค่ะพี่น้อง เอาเฮาถ้าเบิ่งต่อไปว่าอะไรจะเกิดขึ้นจากนี้ สังคมโซเชียลลุกเป็นไฟกลางดึกเมื่อพระเอกซันจุ๊บปากน้องนาริตะพี่น้อง สังคมพิพากษาบอกว่าไม่เหมาะสมอย่างยิ่ง แม่แท้ๆคิดได้อย่างไร แอดก็เลยนำเรียน เอฟ ซี แฟนคลับกับพี่น้องยังอยู่ในอาการตกใจอยู่ แอดก็เชื่อว่าสังคมหรือทุกคนที่เห็นภาพนี้บ่มีผู้ใดบ่อดคิดหรืออดคิดบ่ได้ที่สิหนึ่งละสงสารบอสบิ๊กสองสงสารน้องนาริตะสามต้อง ตำหนิคนเป็นแม่ว่าคิดได้อย่างไรเนาะค่ะพี่น้องเนาะใดๆเฮาฟังเบิ่งว่ามื้ออื่นเพิ่นสิออกมาแก้ตัวว่าจังใดแถลงข่าวว่าจังใดส่วนบอสบิ๊กเล่าเสียใจแน่นอนแอดก็เลยนำเรียน เอฟ ซี แฟนคลับนะคะพี่น้องเนาะโปรดติดตามตอนต่อไปว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นสำหรับคลิปนี้แอดขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะพี่น้องเด้อพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้โชคดีมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีค่ะ